คุณเภาเอาดอกบัวไปไหว้พระนะคะจะได้สบายใจขึ้น ทำใจให้สบายนะคะเชื่อพี่ อย่างไรเสียท่านเจ้าคุณกับคุณพริ้งก็รักคุณเภาที่สุด
ขอบคุณนะครับพี่แก้ว เป็นไรหรือเปล่าครับพี่แก้ว
เปล่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณเภา
พี่แก้วจับมือผมดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะลื่นล้มอีก
ไม่เป็นไรค่ะ
เถอะครับพี่แก้ว
นางดัดจริต ทำสนิมสร้อยยั่วผู้ชายอยู่ได้ อย่าหวังเลย ผู้ชายในเรือนนี้ต้องเป็นของฉันทุกคน
พี่พร้อมตะเภาหายไปไหนไม่รู้ ฉันกลัวว่าลูกจะคิดสั้น
ตาเภาเป็นชายชาติทหารตาเภาไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่
แล้วตะเภาอยู่ไหน
ตอนนี้คุณเภาอยู่กับพี่แก้วที่สระบัวเจ้าค่ะ มีเช็ดหน้าเช็ดตาให้ด้วยนะเจ้าค่ะ อ๋อ แล้วยังมีโอบมีกอดกันอีกท่าทางคุณเภากับพี่แก้วรักใคร่กันเสียจริงเจ้าค่ะ
หนังแก้ว น้อย คิดจะจับลูกฉันเหรอ
ใจเย็นๆหน่อยสิพริ้งอะไรอะไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองเสียหน่อย โวยวายเสียใหญ่โต
จะไม่ให้ฉันโวยวายได้อย่างไรพี่พร้อมพี่ก็รู้มีคนเห็นก็ต้องมีคนเอาไปนินทา ดีไม่ดีนางแก้วเกิดตีขุมหาว่าตะเภาไปล่วงเกินมันแล้วให้ตะเภารับผิดชอบเราจะทำอย่างไร พูดก็พูดเถอะ ฉันไม่อยากได้ลูกสะใภ้เป็นขี้ข้าในบ้านโดยเฉพาะลูกนางอิ่ม
แล้วถ้าลูกสะใภ้ของคุณแม่เป็นลูกนายเอ็มจะเป็นไรเหรอครับ ในเมื่อผม ก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของพระนางพญา หัวนอนปลายเท้าตัวเองอยู่ที่ไหนลูกเต้าหรอกใครก็ยังไม่รู้เลย
หมายความว่า ลูกกับนางแก้ว
ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เพียงแต่ผม ไม่อยากให้คุณแม่ต้องมาดูหมิ่นดูแคลนใคร เพราะตัวผมเอง ก็ไม่ได้มีอะไรดีเกินคนอื่นเขาเหมือนกัน
ตะเภา ตะเภาตะเภา เพราะนางแก้วแท้ๆตะเภาถึงได้แข็งกร้าวกับฉันอย่างนี้ ฉันจะไปฟ้องคุณพี่
พริ้ง อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เขาบอกแล้วไงไม่มีอะไรกับแก้ว
ถึงพี่พร้อมจะเชื่อแต่ฉันไม่เชื่อ ตะเภาได้แข็งข้อกับฉันอย่างนี้ต้องมีใครสักคนคอยยุแย่ แล้วคนนั้นก็ต้องเป็นนางแก้ว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ